นะโม tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. นะโม tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. นะโม tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. นุ นุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ทิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมา นุ นุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ทิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุ นุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ทิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุ นุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต นุทะนัตถายะ ปาปะกัง นุนะทุกขา ธิปันนานัง นุทาปิตัง นะมามิหัง สาสาวะกานัง นุสาเสติ สาระธัมเม จะ ปานินัง สาระธัมมัง มะนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง นุตนุนะธัมมัง ปะกาเสนโต Nu dhanatthāya pāpakaṃ nu na dukkhā dipannānaṃ nu dhāpitaṃ namāmihaṃ. Sāsāvakānaṃ nu sāseti. Sāradhamme ca pāṇinaṃ sāradhammaṃ manussānaṃ sāsitantaṃ namāmihaṃ. Nut nu na dhammaṃ pakāsento nu dhanatthāya pāpakaṃ nu na dukkhā dipannānaṃ nu dhāpitaṃ namāmihaṃ. Sāsāvakānaṃ nu sāseti. Sāradhamme ca pāṇinaṃ sāradhammaṃ manussānaṃ sāsitantaṃ namāmihaṃ. Nut nu na dhammaṃ pakāsento nu dhanatthāya pāpakaṃ nu na dukkhā dipannānaṃ nu dhāpitaṃ namāmihaṃ. Sāsāvakānaṃ nu sāseti. Sāradhamme ca pāṇinaṃ sāradhammaṃ manussānaṃ sāsitantaṃ namāmihaṃ. Mihaṃ.